เชิญครับทั้งหมด
ยันโต โพธิยาโมเลสกยานยยาสุจยมังกะเลอปจตุเยตังปรัง กัมมังวาจากรรมดานทยากังการเตตุดันทวิธินาจิตวามุนินโตภวตุเตจยมังคลานินาลากิริงกัจวรังอธิมาตาโพตังตาวัง กมตวจนังจนกายมันเจตันเตนะโสมวิธินา ตันเตกินานิกตวานลพันดานปะ ปะ
ศออบตหรือศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้เมตตานุเคราะห์ นำผ้าป่ามาทอดณวัดราษโมสร เนื่องด้วยวัดราษโมสรเป็นวัดหนึ่ง ที่ว่า โดนสถานการณ์ความไม่สงบในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ดังนั้นจึงได้รับการจัดสรร ปัจจัยส่วนหนึ่งเพื่อเป็นการสงเคราะห์วัด ที่ว่าเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ ที่นี่ การกระทำโดยเหตุนี้ ก็โดยการนำของท่านพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง เลขาธิการศออบต ได้ คิดสงเคราะห์วัดที่ประสบเหตุจากความไม่สงบนี้ อันนี้ก็ถือว่าอยู่ในหลักของสังคหวัตถุธรรม คือ การทำบุญเพื่อการสงเคราะห์
โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังพันเต ปังสุกุระทิวรานิ สะปริวารานิ
อุปจิตวานิรุชันติเตสังวูปสโมสุโข อานิจจาวตสังขารา
ก็อย่างที่ทราบนะครับว่าทางสปตเองเนี่ย มีภารกิจอันหนึ่งในเรื่องของการส่งเสริมพระพุทธศาสนาอยู่ด้วยนะครับเป็นภารกิจหลักอยู่ ซึ่งทางท่านเลขาธิการสปตเองเนี่ย ก็ได้พยายามที่จะ นำงบประมาณมาบำรุงพระพุทธศาสนาอย่างที่ท่านเจ้าวาดได้กราบเรียนไว้นะครับว่าด้วยข้อเท็จจริงของสถานการณ์ในพื้นที่เนี่ยก็ส่งผลกระทบ ในเรื่องของการปฏิบัติศาสนกิจของพระพระสงฆ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ เป็นที่มาของการจัดโครงการถวายพระป่านะครับซึ่งดูแลวัดต่างๆอย่างที่ได้กราบเรียนไว้ว่าทั้งหมดมี ยี่สิบแปด วัดนะครับซึ่งก็ได้ดำเนินการมาตั้งแต่เดือนมกราคมแล้วนะครับก็ ลำดับของวัดราชสโมสรนี่เป็นลำดับที่ สิบเอ็ด นะครับแล้วก็จะมีไปวัดอื่นๆอีกนะครับ